นี่แค่ไปซ้อมมาไม่ได้ไปซ้อมภาษาอังกฤษนะฮะแค่ฮู้ฮู้ฮู้แค่นี้เอง ยังร้องกันไม่ได้แม่ อะไรเนี่ยโอ้ แค่ฮู้ อะไรฮู้ โอ้นั่นทาซานฮะไอ้ฮู้ โอ้โห น่ารักมากนะครับผมถึงร้องไม่เป็นแต่ก็ยังช่วยกันนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อภัย นะ ครับผมก็ผ่านไปสองเพลงแล้วนะฮะ ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วฮะกับทางสคบแฟร์มั่นใจไทยแลนด์นะครับ เปิดบูธนะฮะมีขายของเต็มหมดเลยอยากให้ไปเดินดูกันนะครับก็มีบางร้านเก็บไปแล้วแหละแต่ว่า <laughs> เก็บไปบ้างแล้วแต่ยังมีเยอะครับผมก็หลังจากชมมินิคอนเสิร์ตนะฮะก็ลงไปดูกันได้นะครับมีบูธโอ้โหวันนี้มากว่าสามร้อยบูธเลยนะฮะ ขายโอ้โหราคาเป็นธรรมมากนะครับไม่มีแพงไม่มีถูก <laughs> ถูกถูก ราคาถูกนะครับราคาเป็นธรรมไง อ่า ไม่มีการโกงราคาแน่ชอบอยู่แล้วนี่ไอ้เป็นธรรมเป็นธรรมน่ะนะถูกถูกมีหมดนะฮะวันนี้ ก็จะเน้นไปทางสินค้าครัวเรือนนะครับมีหมดทุกอย่างนะฮะก็ลองเดินดูกันนะครับผม ช่วยกันทำมาหากินนะฮะ <laughs> โอเคไหม โอเค เสียงไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะวันนี้ ใช้งานมาเยอะเมื่อวานนะ <laughs> อ่ะสำหรับเพลงต่อไปนะครับผม ก็ เลือกมานะฮะ หวังว่าทุกคนคงร้องได้นะครับเพลงนี้ เป็นเพลงของพี่คชานะครับ เอ เอฟ แปด นะ แค่ของเลียนแบบนะครับผม เอ้ยชอบเลยชอบ อาจเป็นเพียงลมพัดเบาๆให้เธอคลายร้อนแล้วก็ไป อาจเป็นต้นไม้ให้เธอใช้บังแดดเอาไว้แล้วเธอก็จากแค่อยากให้เธอยิ้มเรื่อยไปไม่อยากจะเห็นแม้น้ำตาต้องการเมื่อไรจะไปหาเป็นที่ปรึกษาให้เธอรับได้ เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แต่ที่ยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะเขาเป็นของที่ฉันใช้จากใจเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อยังไงก็ยังคงเป็น เขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นแค่เงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง เพื่อนเท่านั้นต้องจำคำนี้ไว้ในใจอยู่มุมเล็กๆนี้ต่อไปจะไม่เรียกร้องให้เธอรำคาญโอ้ เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่พยายามให้เธอจำว่ายังมีฉัน ก็ดีพอแล้วมากมายพร้อมกันเพราะเขาปลอมอย่างฉันใช้เธอแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นแค่เงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง พร้อมกันนะฮะดังๆเลยว่า เพราะเขาปลอมอย่างฉันใช้เธอแทนเท่านั้นแล้วตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อยังไงก็ยังคงเป็น เขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นแค่เงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบ ของที่ทำเลียนแบบ เป็นได้แค่ของที่ทำเลียนแบบ